เรื่องนี้คุณแม่ยังอยู่ที่แถวแถวทะเลอยู่
เออ
อันเนี้ยก็เตือน
แมงกะพรุนโพนค่อนช่วงหน้าฝนปะเนี่ย
ใช่ไหมเออหนูก็ว่าอยู่เพราะว่าพอช่วงนี้ปุ๊บคนจะแห่แบบแชร์พวกแมงกะพรุนพวกอะไรมันกลับมาอีกแล้วนะคะ
จริง อืมอืมอืม อืมมาอีกแล้วเหรอ
คือจริงๆธรรมชาติก็มาแบบนี้ทุกปีนั่นแหละแต่ว่าโลกออนไลน์แชร์อีกครั้งหนึ่งเผื่อใครอาจจะแบบว่าไปเจออะไรแบบนี้แล้วแบบ
เออ
ไปจับเพราะว่าแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกสเนี่ยพิษเขาอันตรายนะคะบางคนเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะก็มีการแชร์เรื่องราวจากกลุ่มแจ้งเหตุแจ้งข่าวกระบี่นักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพเนี่ยนะคะไป เที่ยวแล้วก็ไปเจอกับแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกสเข้านะคะโดยคุณศศิวิมลเนี่ยอายุ
อืม
42 ปีเธอก็เดินทางไปพร้อมครอบครัวเมื่อวันที่ 29 ทีนี้เนี่ยเล่นน้ำกันไปเล่นน้ำกันมานะคะบริเวณเกาะลันตาอำเภอเกาะลันตาช่วงเย็นไปเดินชายหาดอยู่ดีๆสามีร้องดังขึ้นมาเลยนะก็ถามว่าเป็นอะไรสามีบอกว่าเจ็บเจ็บแสบๆก็เลยมองไปบริเวณที่แบบว่ามีอาการเจอสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งเข้าก่อนที่จะเอาถ้วยเนี่ยนะคะไปตักขึ้นมาดูแล้วก็ค้นหาข้อมูลสรุปแล้วตกใจมากเพราะว่ามันเป็นแมงกะพรุนเรือรบแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกส
เรือรบหรือหมวก
เขาบอกว่าเรือรบโปรตุเกสคุณแม่
มันก็คล้ายๆกันเนาะมันเป็น
คล้ายๆกัน
เป็นอันนั้นขึ้นมา
พิษมันก็น่าจะพอกันนะคุณแม่นะ
อืม
เขาก็เลยแบบว่าเบื้องต้นเนี่ยก็เลยช่วยกันปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็พาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ทีเนี้ยโรงพยาบาลก็บอกว่าสามีตนเนี่ยเป็นผู้ป่วยเคสแรกนะที่โดนหากลงไปเล่นน้ำชายหาดเนี่ยตอนเนี้ยอย่างที่คุณแม่บอกใช่มันขึ้นนะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีทีนี้มีคำเตือนนะคะว่าจะแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกสเนี่ยจริงๆมันมีพิษนะคะร้ายแรงเลยแล้วก็พบมากทั้งไทยก็เจอในต่างประเทศก็เจอแล้วก็มักจะมาช่วงนี้แหละค่ะฤดูฝน
ให้ระมัดระวังเนาะ อืม ช่วงฝนอืม
มรสุมฝนอะไรแบบนี้นะคะหากสัมผัสโดนจะมีอาการปวดแสบปวดร้อน
อืม
ส่งผลต่อระบบผิวหนังประสาทหัวใจบางรายอาจเสียชีวิตได้เลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเจออย่าเอามือไปแตะไปจับไปดึงอะไรอย่างเงี้ยให้เอาพวกแบบ
อืมอย่าใกล้เลยอย่าใกล้เขาเลยเอาไม้เขี่ยๆเนาะ
ไม้ ใช่ค่ะ ไม้เขี่ยบัตรหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มือค่ะเขี่ยออกแล้วก็รีบไปหาหมอ
อืมอืม
บอกคุณหมอด้วยว่าโดนอะไรมานะคะคุณหมอจะได้รักษาได้อย่างรวดเร็ว
อืม